พูดถึงปีที่ผ่านมาและพูดถึงชื่อนนกุลเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้ว list มาว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความสุขเรื่องไหนบ้าง
อ้อ
มีหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องงานติ๊กถูกเรื่องความรักติ๊กถูกถูกเออประสบความสำเร็จทุกเรื่องเราก็เลยส่งพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยแหละค่ะไปสอบถามความท้าทายใหม่ๆที่เจ้าตัวเนี่ยตั้งใจจะทำรับปีมังกร
อา อา อืม
นนกุลบอกว่านอกจากงานแสดงแล้วเนี่ยนะก็มีงานเบื้องหลังนี่แหละที่สนใจแล้วก็ลุยทำมากขึ้นตอนนี้เขาทำอะไรรู้ไหมจ๊ะ
ค่ะ อืม
เขากำลังเขียนบทเป็นนักเขียนท่านหนึ่งค่ะเพื่อที่จะนำไปพัฒนาเป็นบทแล้วก็นำเสนอแพลตฟอร์มต่างๆต้องบอกว่าสู้ชีวิตอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมสำหรับหนุ่มคนนี้นะแต่ก่อนหน้านี้เขาเคยเสนอขายพล็อตเรื่องไปแล้วซึ่งมันไม่ผ่านเจ้าตัวก็ไม่ท้อนะคะมองว่าเป็นสิ่งที่อยากจะกลับมาตั้งใจพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ว่าแต่ตอนนี้หัวใจก็เป็นสีชมพูแล้วเนาะมีพล็อตเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วนางเอกที่วางในใจเนี่ยจะใช่แม่แอฟทักษะออนหรือเปล่าลองไปฟังเสียงดูค่ะ
อื ม
บางเจ้าก็เราลองไป pitch แล้วแล้วก็โดนปฏิเสธมาอันเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออท้าทาย
เราต้องเอาชนะให้ได้
ใช่เราเราต้องแบบเออพัฒนาไปอีกเพื่อเพื่อจะทำให้สิ่งนี้สำเร็จมีสองแนวครับเออเป็นแอคชั่นแอคชั่นดราม่าน่ารักน่ารักไปเลยหนึ่งหนึ่งอันแล้วก็แอคชั่นดราม่าน่ารักอาจจะฟังดูต่างนะแต่ผมหมายถึงว่ามันมีความน่ารักนิดๆละกันในในเรื่องแต่
อา comedy ไหม อา ๆ
main mainly จะเป็นแอคชั่นอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเหมือนกับรักรักวัยเรียนครับก็จะชิลๆหน่อย
อ๋อ ค่ะก็
ครับ
แม่ แม่แอฟเป็นนางเอกไหมคะ พี่แอฟเป็นนางเอกไหม
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นเรื่อง
หกสิบ
อายังไม่มีให้แม่แอฟเล่น
เอ้ยคือต้องบอกก่อนนะว่านนกุลน่ะเขาเขียนบทเนี่ยเขาจะเขียน
ค่ะ
ค่ะ
ในลักษณะของเป็นการ์ตูนเป็นอนิเมะอะไรแบบนี้หรือเปล่าอ่าก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ก็
อา ค่ะก็ต้องรอ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มากความสามารถจริงๆนะ
อืม จริง
เออ